ข่าวเกมมือถือวันนี้มาแล้วจ้า ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มีข่าวเด็ดๆอะไรน่าสนใจกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ ยอดลงทะเบียนทะลุล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กับเกมฟอร์มใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้อย่าง Traha Global เกม MMORPG เน้นเล่นเองไม่ auto จากทาง โมไอเกม ล่าสุดครับทำการประกาศฉลองยอดลงทะเบียนทะลุ หนึ่ง ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังเตรียมจะเปิดให้ดาวน์โหลดล่วงหน้ากันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ และพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ตามลำดับ ทั้งบน พี ซี และโมบาย ใครสนใจเตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะครับ ในที่สุดครับก็มีการประกาศวันเปิดให้บริการจริงๆจังๆสักทีนะครับสำหรับ Black Rock Shooter Fragment ผลงานเกมจากทาง จี ทู Studio ที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีแผนจะเปิดให้บริการเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยใครสนใจสามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าบน Google Play App Store ประเทศญี่ปุ่นรอกันได้เลยครับ ส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษนั้นจะเปิดให้บริการในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบสาม หากมีกำหนดการเพิ่มเติมจะนำมาบอกให้ทราบอย่างแน่นอนครับ จะว่าเป็นเกมที่มีระบบและลูกเล่นน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับ กับเกมนี้ครับ Post Havoc Aftermath เกม Action ภาพสวยคมดูลื่นไหลจากทาง Easy to Use App ที่ทำการเปิดให้บริการตัวเกมในฝั่งสโตร์ต่างประเทศกันแล้ววันนี้ โดยตัวเกมนะครับจะเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากสงครามนิวเคลียร์ที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดของฝั่งหัวหน้ารัฐบาล โดยผู้เล่นจะได้ออกเดินทางสร้างฐานที่มั่น และขยายอาณาเขตให้แข็งแกร่งทันสมัย ซึ่งความสนุกก็จะเป็นพวกลูกเล่นต่างๆในระหว่างเดินทาง มี quest ประจำทางให้ทำเรื่อยๆ ถือว่าเหมาะสำหรับเล่นเรื่อยเปื่อยดีเหมือนกันครับ หากยังไม่เห็นภาพนะครับ ลองดูคลิปอีกนิดหนึ่งครับ แล้วลองไปโหลดมาดูได้ ก็ไม่เสียหายครับ แฟนเกม Action เดินยิงสุดคลาสสิกไม่ควรพลาดครับ กับ Metal Slug Awakening หรือชื่อเดิม Metal Slug Post J เกม Action Shooter สุดมัน ไอ พี ดังระดับตำนาน ที่ได้ทาง วี เอ็น จี Game Publishing จับมือกับ Tencent เอส เอ็น เค และ Timi Studio นำความยิ่งใหญ่ของเกมที่หลายคนคิดถึงมาจัดในรอบ Alpha Test ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เฉพาะระบบปฏิบัติการ Android Store ต่างประเทศเท่านั้น หากใครรีบสามารถเข้าไปจัดก่อนเปิดจริงได้ บอกเลยว่าภาพสวย ลื่นๆ เล่นมันสะใจอย่างแน่นอนครับ สำหรับแฟนการ์ตูนอย่างนินจารันทาโร่นะครับ ตอนนี้นะครับตัวเกมอย่าง Nintama Rantarou Mobile ได้เปิดให้บริการกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใครสนใจนั้นสามารถดาวน์โหลดผ่านสโตร์ประเทศญี่ปุ่นเข้าเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว RPG ครับที่เอาตัวละครจาก ที วี Animation Series อย่างนินจารันทาโร่นะครับมาสร้างเป็นมือถือ โดยจะนำนินจาเข้าร่วมการต่อสู้ถึง เจ็ด คน และจะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันออกไป ส่วนจะสนุกแค่ไหนนั้นลองไปสัมผัสกันได้แล้วนะครับวันนี้ และทั้งหมดนี่คือข่าวเกมมือถือประจำวันที่เรานำมาฝากกันหากทุกท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดซับช่อง Mustplay กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในการนำเสนอข่าวครั้งหน้าพรุ่งนี้ครับ